สวัสดีเช้า วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เช้าเช้านี้นะครับผม เราจะตื่นแต่เช้าหน่อยนะครับพอดีว่า ก็ก็ ตั้งใจจะมาดูมาชม นะครับชมหมอกไม่รู้ว่าจะเจอเขาไหม ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วครับก็วันนี้ก็มากับ มากับ สาวครับมากับสาว
ไม่เช้าเท่าไหร่เลย
รถติด
สามสิบนาทีถึง
สามสิบนาทีถึงคิดว่านะ
ที่ไหน
ตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นไปเลย ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
โอ้ย ก่อนชมพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ก็คือ ไปถึงปุ๊บก็ สายแล้ว <laughs> สวย
หนาวนิดนึงแต่ไม่ถึงกับมาก
สิบแปดองศาค่ะ
บ่แห้งหรอกหนาวบ่แห้งหรอก ตอนนี้ก็รอคิวนะครับผมรอคิว ไหนต้องเตรียมอะไรบ้างก่อนที่จะก่อนที่จะขึ้นจะขึ้นไป
ก่อนจะขึ้นไปนะคะ เราก็จะมีกล้องนะคะ แล้วก็จะมีโทรศัพท์ค่ะ มีผ้าพันคอนะคะ เสื้อแขนยาวแล้วก็ที่สำคัญคือแมสนะคะ
อืม
นี่มีอีกอย่างหนึ่งค่ะ คือเจลแอลกอฮอล์นะคะ อย่าลืมพกไปนะคะ
แล้วก็
อะไรคะ
หลักฐานการฉีดวัคซีน
อ่าใช่ค่ะ
ไหนเอามาดูหน่อยดิเอามาดูหน่อย
จุดนะคะคุณ หลักฐานนะคะนี่นะคะ นี่ค่ะ หลักฐานการฉีดวัคซีนนะคะ
ต้องเตรียมพร้อมก่อนเข้าด่านนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ เดี๋ยวเราไปดู ตอนเข้าด่านจะเป็นยังไง
ยากนะตั้งไปแค่ไหน
หลังจากเปิดแอปนะผมให้เจ้าหน้าที่คนหนึ่งดูเขาเขาจะบอกวิธีการว่าทำยังไงเขาจะให้เตรียมตังค์นะครับหนึ่งร้อยสิบบาทเพราะว่ามากันสองคน สองคนเอาไฟมาแจ้ง มาสองคนเตรียมตังค์หนึ่งร้อยสิบบาท แล้วก็
อ่ะตั้ง
อะไรอ่ะ
เอาไปจ่าย
อันนี้ก็จะเป็นการ เข้าคิวเพื่อจะจ่ายตังค่าผ่านด่านขึ้นไปนะผม คนละร้อยสิบบาท
ไหนจ่ายตังค์ตรงไหน
เนี่ยข้างหน้า ไม่รู้ว่าเขาจะตรวจอีกไหมนะ
เขาเดินมา
เจ้าหน้าที่คอยเดินเช็คนะครับผมทีละคัน ว่า มีคนเช็คหรือยังว่า มีหลักฐานการฉีดวัคซีนหรือเปล่า โอ้ฝั่งนี้จะเป็นมอเตอร์ไซค์ครับเยอะมากเลย เยอะมากนะ ไปเข้าด่านครับพอเข้าด่านเสร็จแล้วเราก็จะได้เอ่อเนี่ยใบใบผ่านทาง นะครับผมแล้วก็จะมาขึ้นเลยนะครับผมขึ้นเขานะผมรถที่ขึ้นใช้เกียร์ต่ำนะครับ แล้วก็ระมัดระวังมอเตอร์ไซค์นะครับผม รถจักรยานยนต์จะเยอะมากนะครับ ต้องระมัดระวังเอานะครับ ไปครับ พอขึ้นมาถึงก็ สิบหกองศา ข้างนอกนี่แบบ <laughs> เย็นมากเลยครับมันก็ยังไม่สว่างเท่าไหร่ แต่คนก็โอ้โหเยอะเยอะมาก แต่ก็บ่เยอะซ้ำเลยหรอก หน่อยอยู่ มาหอดแล้วครับ มาถึงแล้ว อากาศ สิบหกองศาโคตรเย็นอ่ะ มันเย็นแล้วก็ลมด้วยนะครับมันก็เลยแบบ หย่อนลมเนี่ยมันเฮ็ดให้หนาว
ปากสั้นไปเลย
ดวงอาทิตย์เริ่มขึ้นละ มือสั่นครับ มันเย็น คนเยอะแยะครับมารับลมรับลมหนาว
เกิน
บรรยากาศเป็นไงบรรยากาศ
ไม่หนาว
ไม่หนาวเลย
ค่ะแล้วก็ดู พระอาทิตย์ขึ้นยามตะวันตกดิน
ตกดิน
อ๋อยามตะวัน
ตกดินป่านป่าไม่แล้วไม่เห็นบรรยากาศ บรรยากาศเย็นมากครับลมด้วย แล้วก็ตอนนี้ก็ ออกมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงที่ถ่ายเมื่อกี้คนเยอะมาก แออัด คนพลาดนะครับ บรรยากาศก็ ก็มาทุกปีครับมันก็ ก็เหมือนเดิมแหละเนาะ ก็คือเก่าแหละครับแต่ว่าเขาก็ สัมผัสบรรยากาศ คนมันจะเยอะหน่อยแล้วก็หลีกเลี่ยงเอานะครับก็อันนี้ก็รักษาสุขภาพครับ ก็ตอนกลางหนาวลืมครับ แมส นะครับ ผมว่าว่าไปสิได้ยินบอกมีแต่เสียงลม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมอยู่ที่ผามออิแดงครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์คลิปเอชแนลด้วยกันแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับ